สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับผมครับวนิดารา channel ครับ วันนี้เรากลับมาทำที่ channel ของตัวเองครับ พร้อมกับฉลองคนดู หนึ่งพัน วิวครับ ดีใจมากครับ ดีใจสุดๆเลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนดูถึง หนึ่งพัน คนนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่มาดูนะครับ แต่ว่าก็นะครับโอเค วันนี้ก็คลิป เพื่อนๆบอกว่าทำไมเราถึงกลับไปได้ไปทำอีก channel หนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ก็กลับมา channel นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เดี๋ยวไปดูของที่จะมารีวิวกันเลยดีกว่าครับ นี่เราก็ฉลองกันเลยนะครับนี่กับนี่ครับอืมเฮ้ยวันนี้ดีใจมากครับ แต่ว่าแล้วก็มีคำถามด้วยนะคะให้แล้วก็บอกว่าคอมเมนต์ในที่channel วัดคอมเมนต์ข้างล่างนี้ แล้วว่าแล้วก็ตอบนะตอบ ตอบให้ตอบว่าคลิปไหนที่ดูแล้วมันสะใจที่สุดนะคะแล้วแล้วเราเราจะมาเลือกถึง เราจะมาเลือกสี่คนสามสิบคนครับ ที่เราเลือกได้โดนใจครับ แล้วก็ แล้วก็มาปักแล้วก็มาจับฉลากห้าคนครับที่ตอบได้โดนใจพวกเราที่สุดนะคะเพื่อนๆบอกว่าคลิปทำอาหารแล้วครับอยากดูบ้างอะไรแบบนี้สันทำสลามมาคลิปพวกนี้ครับรีวิวของเล่นอะไรแบบนี้เพื่อนๆอยากชมนะครับ เดี๋ยวไปชมได้ครับ ที่คลิปต่อๆไปครับจะมาครับคลิปล่าสุดคลิปต่อไปอ่ะที่จะมาจะเป็นคลิปของการวิชาหายตัวครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้ดูนะครับ วิชาหายตัวต่อไปกำลังจะมาครับ ที่channel ที่เราได้ไปถ่ายทำครับช่วงนี้นี้ก็คือคลิป คลิปนี้จะ on air ตอนนี้กำลัง on air อยู่นะครับ แล้วก็ไปออกครับ ก็ออกอันนี้ตอนสามทุ่มนะคะไม่ใช่ดิ ออกตอนนี้นี่แหละ ออกประมาณเออไม่รู้ว่าออกตรงไหนนั่นแหละนะคะโอเคก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่าขอบคุณทุกคนมากครับ ที่เออฉลองที่ subscribe เรามาถึงไม่ใช่ดีที่ดูเรามาถึง หนึ่งพัน วิวนะครับ รอบหน้ามาเจอกันอีก ห้าพัน วิวจะโอเคนะคะรอบหน้าจะมาเฉลยด้วยว่าห้าคนที่เราได้เลือกมาแล้วนะครับ ว่าตอบได้เจ๋งโดนใจมากที่สุดคือใคร เราไปกลับไปชมกันเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป ห้าพัน วิวจะมาเฉลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย